ฝั่งซ้ายเพื่อนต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 าย
ตายแบกตายแบกตาย
แบกตายแบกตาย
ไม่เป็นไรกูกลับมาได้มึงชนไป
ชุบแป้งดมชุบแป้งดมชุบแป้งดมชุบแป้ง
ดู อีพีดีนะ
โอ้เจ๋ง
ลงซ้าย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 ลงเลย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  ลงเลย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 
มาปุ๊บแม่ง
แบกตื่นแล้ว
ไปตลอดเลยไม่ได้ตั้งหลักอะไรเลย
กู
เดือดจัดเดือดจัด
หลังบ้านเราวายมีถึงลูก
เดี๋ยวผมเข้าหลังแบบ surprise motherfucker อะ
ที่เรามา
เยอะนะ
มันไป fight กันหน้าคุกเหรออ๋อ
บ้านเรานะบนรอบ
ข้าง
ปืนมันตายแล้วนะคนนึง
เพื่อน
พี่เกียร์
ไล่ชนลงแต่ผมไล่ชน
ซ้ายนะเล่นซ้ายนะไฟหน้ากระดานไฟหน้ากระดานอย่าปล่อยเขาทะลุมาก่อนคนเยอะ
ไปแดงไฟ
โอ้ยอะไรวะไอสัตว์
พี่หลงพี่หลงอยู่บ้านเราพี่หลงแท็ก
มายีพี่ขวาได้ไหมขวาได้ไหมแบลลี่
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ขวา
ตามบ้านเราใคร
มันจะขวาเยอะนะปืนมันจะขวาเยอะนะ
พี่
ปืนซ้ายปืนซ้ายเข้ากัน
แก้หน่อยคุณขวาอีวีขวาวางอีวีขวาวางอีวีขวาวาง
ดึงมันได้ดึงมันด้วย ดึง
ดึงตบมันด้วยดึงตบมันด้วยดึงตบมันไป
เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้จอร์ดี้ชินะ
เป็นมาหลังบ้าน
มันมามุด
มาเรามาเขาเลยมา
หลังบ้านมันยิงตกให้เราเยอะนะหลังบ้านมันตกให้เราเยอะ
ต้องมีคนเรียนหลังบ้านนะต้องเรียนหลังบ้านนะต้องเรียนหลังบ้าน
หลังบ้านมันหลังบ้านมันหลังบ้านมันเพื่อนเยอะมาก
ตาย
อย่าตาย
ชุบอะไรชาวบ้านเทว
กลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านเปลี่ยนมีด ไปกลับบ้านเปลี่ยนมีด
มันต้องจุ่มมาก
ไปกลับบ้านเปลี่ยนมีดเนี่ยไปกลับเปลี่ยน
ไม่ได้เฮ้ยปืนฟันกูมึงซ้ายขวามึงซ้ายขวาหน้าหลังเล่นไม่ได้
โอเคไปกลับบ้าน กูชุบไปมายิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
มาตกไอ้ขวาได้ปืนอ่ะ
เอ้ยยิงหน่อยยิง
แตกหลังบ้านแตกหลังบ้านแตกหลังบ้าน
ลากก่อนลากก่อน
ไปเกินแล้ว
ปัดโอ้ยไม่ได้เอาตกโอเคกลับบ้านเปลี่ยนมีด
เอาแตกดิ
เทวเทวไล่ซ้ำเทวเทวเทวไล่ซ้ำเทวเทว
ปืนออนพุ่มหน่อยไปกลางให้ปืนออนพุ่มหน่อยไปกลาง
ปืนซ้าย
แท็กดิบใส่ข่าวมานะแท็กดิบใส่ข่าวมานะแท็กดิบใส่ข่าวมานะบ้านมันนะ
ฟรีมากเลยนะหลังบ้านนะพี่
ตาย
บ้านเปลี่ยนมีด
หลังบ้านมัน
เฮ้ยอุ้มไปโจ๊กหมูไปดิอุ้มไปโจ๊กหมูไปดิอุ้มต่อกูไปดิอุ้มต่อกูไปอุ้มไปโจ๊กหมูไปดิไอ้โง่อุ้มไปดิ สวย
ไม่มีอะไรแล้วขอรถ
ข่าวก็มีนะทีติดข่าวก็มีนะ
ขึ้นรถมาจับตัวนอก
กลับบ้านเปลี่ยนมีดกลับบ้านเปลี่ยนมีด
ชุบมันชุบมันชุบ
กลับบ้านเปลี่ยนมีดดึงศพออก
ปืนใครตกไปมึงซ่อมรถขึ้นมาจับข้างนอกให้หน่อย
ดึงศพดึงศพดึงศพ
ไว้ก่อนนะชัก
ไปไม่ไหวแล้ว
ใครวะเอตีข่าวมัน
มึงไล่จับเฮ้ยวงในมึงไม่ต้องช่วยเพื่อนแล้วมึงจับรถ
แค่ตกยิงไปดิ
รถจับรถรถจับรถวงในไม่ต้องช่วยแล้ว
กลับบ้านเปลี่ยนมีด
เลยผมจับปืนขึ้นรถเลย
จับรถวงในไม่ต้องรวดแล้ว
กลับบ้านเปลี่ยนมีด
วงในมันไหววงในมันไหว
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งกลับอีกวิ่งกลับอีกวิ่งกลับอีก
หน้าคุกมา
วิ่งกลับอีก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 แล้ว เป็นมีดแล้วเคยกลับบ้านเป็นมีด
งอกอยู่ขวางอก
มีทุกคน
ขวาอยู่ขวาเรามารับหน่อย
เว้ยไอ้สัตว์
กากไอ้เหี้ย
ตายอีกไอ้เหี้ย
การอยู่พี่การอยู่ดึงศพดึงหลังสุดเลยดึงศพมาหลังสุด
ให้
ต่ออีไปเลย
ชุบลูกขาไปเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว
ดึงศพขวา ดึงศพขวาดึงศพขวา ดึงศพออกมาขวาดึงศพออกมาขวา
ตายเหี้ยตายกูชุบอยู่เดียว
ตายคุยอะไรเหี้ย
ไอเสี่ยวจะโชว์ฟอร์มเหี้ยอะไร
เฮ้ยชุบบุรพาดิไอ้เหี้ยข้างหน้ากูเนี่ยดูดิ
จนัสมาขวาจนัส ดำเนี่ย
ปืนหลังบ้านเพิ่ม
เอาศพออกขวาเอาศพออกขวาเพื่อน
ปืนหลังบ้านมาเพิ่มหน่อย
ออกยิงพีมาเลย
ปืนหลังบ้านเพิ่มหน่อย
หน่อยปืนเขาลี
ไอ้เอาศพมาขวาเอากำแพงมาเป็นบังเกอร์
กูตะวันหลังบ้านเรา หลังบ้านเรา
หลังไฟหลังรถไฟ
ผมมีบอลชุบกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
ไปไหนเชี่ย
ตรง EMP นะตรงศพ
มึงกักศพเป็นโซนมึงกักศพเป็นโซนแล้ว
ไอ้จับศพขวาจับศพขวา
คุยอะไรเหี้ยโจ๊กสัตว์ตลก คุยอะไรเหี้ยโดนกูไปสองหัวดิสัตว์
ไอ้แท็กดำบ้านเราชนเข้าอีพีนี่ กลับบ้านเป็นมีด
กูยิงแล้วกูยิงแล้ว
โอ้ย
มีดมันจะขึ้นชุบบนรถเพื่อน
ตรงนี้เพื่อนตายเพื่อนตาย
ทำศพหน่อยเพื่อน
ออกเวงเวง ยังหม่ำนี่เวงสัตว์
เปลี่ยนปืนหน่อยดิเปลี่ยนปืนหน่อยดิเปลี่ยนปืนหน่อยดิใครมีปืนเปลี่ยนปืนหน่อยคือแล้ว
ไอ้มากูดึงศพมาวันเวสะพานหลุย
เปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนหน่อย
คุยอะไรเหี้ย
เพื่อนไม่มีเหี้ยอะไรแล้วดึงศพไปดึงศพไปฟังกูไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว
ดึงศพมาสะพานหลุยจับปืน ไอ้ตัวบนมา
ดึงศพมาดึงศพ
คุยไอ้สัตว์
คอนในไฟหน่อยคอนในไฟหน่อย
ปืนมา
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เขียว
หมดแล้วไม่ต้องใจเย็นเขาไม่เล่นไม่ต้องตะโกนนะ
เว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอติ๋มมานี่มาติ๋มมาติ๋มมาน้องมา หลอกโขหน่อยนะ
บังอย่าห้ามบอกอย่าห้ามบอกบัง
ไหลคืออะไร
ตัวตลก
ใจเย็นใจเย็น
อ้าวโดนบุรพากูนะเอากินแซ่บนะเอากินแซ่บ
รถโอเคเล่นกับวงอีพีหน่อยเพื่อนกัน
แวแวแวชุบออดิน้องน้องชุบออดิชุบออดิน้องชุบออดิชุบออดิเออชุบออดิเออชุบออดิ ไอควายบอลไม่เอาชุบออไอสัตว์เฮียโยนจัดไอเฮีย
ออกดึงศพออกดึงศพออก
ตรงบันไดไอ้ตรงสะพานอ่ะ
ดึงศพออกหน่อยดึงศพออกหน่อยใครว่างๆดึงศพออกหน่อยใคร
กูเห็นมาหน่อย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  ไอ้
ไม่อยากตีเลย
แล้วไม่ต้องยิงแล้ว
สะดุดร้อยเพื่อนได้ไม่ใช่สะดุดร้อยเพื่อน
เฮ้ยในคานมันนะ ไฟเขียวอ่ะสีขาวอ่ะ
รถกูอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวซ่อมรถเลยเพื่อน
ดึงไป
หยิบศพกลับไปหน่อยหยิบ
เฮ้ย
ไอ้ตรง
พี่อยู่นี่นะพี่
ทางบ้านเรา
กลับมาหยิบศพหน่อยหยิบศพหน่อย
ไอ้ก้าวก้าวไปดักพาวหน่อยมันจะพาเพื่อนไปพาว
ซ้ายซ้ายซ้ายมันไทยลานซ้าย
หน้าคุกหน้าคุก
พวกมันขาวพวกมัน
ลุงเล่นลุงเล่นที่
กูไม่เฮ้ยมึงไม่ได้ไล่มึงกลับมากลับมา
เสียงไม่ไหวไม่ต้องพูดในจอ
มึงให้สี่คนนั้นน่ะไปไล่จับ
เสี่ยวไอ้เหี้ย
มันมาแล้วไอ้หลังนะตอนนี้ไอ้หลังนะไอ้หลังนะ
จอดรถตรงไหนวะอ๋อตรงนู้น
เดี๋ยวกูไป
ไทยคานไทยคานขาวที่มันวนรอบคุกนี่มันนะ
พวกมัน
ผมตกแล้วนะลุงผมตกแล้วนะลุง
ไอ้วางใคร
สะพานหลุยตกสะพานหลุยเฮ้ยมันจมมันจมตกสะพานหลุย
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยมันจุ่ม
ปืน
ไปดิเอาปืนไปดิปืนเราอ่ะปืนเรา
มันจุ่มนะมันจุ่มนะ
ไอ้คานขาวไอ้คานขาว
เออวางเอ้ยไม่ได้อย่ารัวเพื่อนไฟกลางอ่ะมึงถือศพไว้ให้ปืนเล่นปืนนี่แบ่งเล่นจนหลุดอ่ะ
แท็กขาวแท็กขาวรางรถไฟ
ไอ้เหี้ยกูมึงกินน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มึงกลับมาถือศพมึงจะทิ้งศพตรงกลางทำไมล่ะ
มันรีอยู่นะมันรีอยู่นะมันรีอยู่นะเฮ้ยมันเกิดมาเยอะอยู่
เยอะไอ้เทล
ห่อไปแล้วเพื่อนห่อไปแล้วเพื่อนห่อไปแล้ว
โอ้ยนิ่มจัด
เปิดมาเลยเลย
พี่โดล่วงแล้วพี่โดมาหน่อยมาหน่อย
อุ้มศพออกอุ้มศพออกมึงฟังอุ้มศพออกอย่านัว
ศพบอกเลยอุ้มศพบอกเลย
จะฟังวอฮัลโหล ใช้เจ้าติ้งดิ
อีโมไม่ใช่
เยี่ยงกล้า
แวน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 
ดิกูไล่อยู่ชายคานขาวหน้าร้านขายสัตว์
นี่ไหนแผน
ไอ้ทีติดสีดำอ่ะมาชนมาชนไม่ได้
ไปช่วยกูหน่อยมาพี่หลงมาหนู
ขายสัตว์มันล่วงอยู่คนนึงมาช่วยหน่อย
กากไอ้สัตว์ไหวป่ะ
ปั๊มร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังคุกปั๊ม
โอ้ย
โดนกูแย่งดิเฮียโดนกู
เอาศพไปเลยเดี๋ยวกูช่วยเอาศพไป
โดนกูแย่งโดนกูแย่ง โดนกูแย่งช็อตดิ ล่ำไปเองเลยแหละ ท่ออย่างดัง
มาชนรถให้กูหน่อยรางรถไฟกู
หมูตู้หมูไปทางสุสานไอ้แม็ก
พี่หลงคนนึงไหน
แม็กสุสานไอ้แม็ก
โคเมดดำมันไม่น่ะ
ตายตายตายลุงตายไอ้หวังตายแล้ว
ไอ้วังตายแน่ไอ้วัง
แม็กเลยเพื่อน
เอ้ยไม่ได้เพื่อนที่ดูไว้ไปเอาตัวหลุดได้บ้างมันศพเหลือเยอะเลยเพื่อนกลับมาดูก่อน
กูจี้มันอยู่กูปล่อยไม่ได้ไอ้
ให้เรารถไฟเราไป
เนี่ยคนอื่นอ่ะ ศพมา10เลยเนี่ย
อ่านข่าวมัน
เฮ้ยนี่ไอ้สายล้อป่ะวะ น่าใช่นะน่าคุ้น
เต็มถนนเลย
กูกลับนะ
ในไฟนี่ยังไงต่อ
กลับกลับกลับเอฟสี่เรากลับเลย
ในไฟต้องรวมรอคำสั่งได้ป่ะในไฟรวมกันตรงๆได้ป่ะ
สายร้องสายร้อง
รวมกันหน่อย
สายร้อง
ศพดีมึงมาศพดีเหี้ยเหลืออย่างเยอะเลย
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วเรื่องคนที่เหลือชาวที่ไปไหนวะเดี๋ยวกูพูดในวายเองไม่ไฟกลางมันรีบกลับมาถือซ่อมแล้วเดี๋ยวห่อได้ก็ห่อเดี๋ยวไปเรื่องเดี๋ยวสั่งเองรอน
พี่แมนจับ
รีบมารีบมา
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
มีใครยังไม่พร้อมป่ะมีใครไม่พร้อมไหม
ยางศพเหลือเยอะเลยบอสเหลือห้า
เหลือหกศพเหลือหกศพเหลือหกศพเหลือหก
เอ้ยศพมีศพกลับลงมาเลยเดี๋ยวค่อยไปเอา
เอาไทยคายขาดในวงเรามันเรียนอยู่ไทยคายขาดในวงเรา
เหี้ย
ก็มาดิ
ร้องกับ
กระจายกันหน่อยได้ป่ะระวังโดน EMP นะกระจายกันหน่อยนะ
ตามให้ตามให้ตามให้
เอ้ยไม่เป็นไรนะไอ้ตอนนั้นน่าจะรอหมี
เฮ้ยกูไม่มีห่อเฮ้ย
ไปอุ้มแม่ตัวที่กูถืออยู่มันถือประมูลอ่ะ
เฮ้ยกูไม่มีห่อว่ะขอหน่อยดิ
พี่บ๊อบเอาปะเนี่ย
เอาห่อเข้ามา
ห่อเลยเบอร์ห่อเลยห่อเลยเบอร์เดี๋ยวพี่
ใครมีห่อบ้างขอห่อหน่อยดิใครมีห่อบ้าง
มีเดี๋ยวห่อให้แป๊บนึงไอ้ไปห่อให้บอกก่อนดิ
เนี่ยอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยนี่เอาห่อหน่อยเอาห่อหน่อยเอาห่อหน่อย
รอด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 
1908 1
ต้องดูว่ามึงแบ่งเป็นสองกรุ๊ปอยู่นะ
สองป่ะขอถุงห่อหน่อยขอถุงห่อหน่อย
ให้มันเป็นที่เดียวกันได้ป่ะเดี๋ยว
ตรงป้ายเขียวอะขยับมาตรงนี้นะ
ขยับไปตรงเพื่อนได้ป่ะป้ายเขียว
ตอนนี้ตอยังไม่มา
เฮ้ยพร้อมยังพร้อมยังช้าแล้วเฮ้ย
มีศพเหลือนะเนี่ยมีศพเหลือนะเนี่ย
เดี๋ยวกลางเลย
ศพเหลือศพ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราห่อเลยห่อเลยรถกูอยู่ไหนวะใครเจอปะไทยคานบิ๊กจุ
บักปะเนี่ยไม่เห็นวงอ่ะ
โอเคไปไป
วง EMP ไม่อยู่ตรงไหนวะ
พี่หาคีย์
ไม่มองไม่เห็นวะ
ไปเอารถไปไหนไป
ยิงฮอดิมึงยิงฮอดิ
ห่ออยู่
ไปขับรถกลับมาได้ไหมไป
เฮ้ยได้ฮอได้ฮอ
งั้นใช้อุ้มไปเลยนะไป
เอาศพไปอ่ะห่อ
ลงไปหยิบห่อคนนึงลงไปหยิบห่อคนนึงหยิบห่อคนนึงหยิบห่อคนนึงตรงพื้นอ่ะตรงพื้นตรงกลาง
อีได้คอแดงอีได้คอแดงนะ
แล้วเรากลางฮาคียังอ่ะ
กลางแล้วบอสกลาง
มีห่ออยู่ตรงกลางห่อ
หน่อยได้ไหมเพื่อน
ตลอมันชุบ
ขึ้นไปทางโฮมโปรนะไปเมืองบนใครขับตรงเส้นถนน
ลมคุกนะ
ไม่ห่อไม่ได้วะต้องอุ้มเข้าไปวะ
เหลือเยอะเลยพี่
โจ๊กงอมไม่สั่นไอ้เหี้ยโจ๊กนี่ชอบเลงกูไอ้เหี้ย
เอาหน่อย
ไอ้เหี้ยโจ๊กก็รอเลงอีโมกูอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
ทำดีๆนะ
กูว่าล่ำไม่ให้ดิวันเนี้ยเลงบ้างนี่เย้เอ้ย
เอาที่เปิดไฟอยู่เนี่ย
ไปหายไปส่งหน่อยหายขับไปส่งหน่อยหายหายหาย
ศพเหลือ
โอ้ย
โนได้
ไปห่อ
ให้หน่อยไม่
ไปขับไปส่งหน่อยได้ปะเกมมัวขับไปส่งหน่อยครับข้างหลังครับข้างหลังตรงแท็กข้างหลัง
มีไหมมีไหม
ข้างหลังไป ซ้ายซ้ายหน่อยนึง เนี่ยตรงนี้ ครับ
มึงวางไว้เดี๋ยวกูดูให้ไอ้ศพมึงอ่ะเดี๋ยวกูดูอ่ะ
คนนึงรับไปฟ้าหน่อยคนนึง
มันปลอไล่อยู่เส้น ไดโน
ตรวจมา
กูอีกแล้วน่าเบื่อว่ะ
ไม่ได้เข้าใครอ่ะ
อยากเกมไว้นะเพื่อน
เอาใครเอาสายร้องกูไปวะอู้กูยุ่มสายร้อง
ไล่อยู่เส้นเขื่อน
จบแล้ว
เฮ้ยมันเหลือสองมันเหลือศพนึงเนี่ย
กูไปก็ได้บ๊อบ
ออกยังออกยังออกหมดเลยออกหมดเลยออกหมดเลย
ผมยังผมมือบ้างตอนนี้ใคร
หมดแล้ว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 
ไอ้ฟังนะ
รวมหน้าคุ้งเลยดิใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ฟังนะผมมือว่าหนึ่งปืนโยนมาได้ปืนหลักอ่ะ
เดี๋ยวมากูเทลอยู่ไหน
อยู่ไหน
พี่เทล
ไม่ได้อุ้มมีพี่มีบ๊อบมีโนนี่มีแวน
ไม่ไปขับใจคานพี่อุ้มเลยพี่ใช้แต่งธรรมดาอุ้มเอา
ตอนนี้ผมโดน
เยอะ5 คนอ่ะมันเยอะอยู่นะ
ต้องปล่อยเยอะเลยอ่ะไป เวลาอยู่ไหนมาดิ นั้นมา เดี๋ยวไป